มึงกูอยากมีผัวอย่างเงี้ยคุยกันไปมาสุดท้ายจบที่เรื่องบนเตียงเสร็จปุ๊บแยกย้ายแอปพลิเคชันทุกอย่างอะเราใช้เพื่อหาคู่นอนเรามีสองแหล่ง คือร้าน อาร์ตี้ค่ะ โสดมากทางรายการอัดได้นานขนาดไหนครับจะได้ลากต่อไปเรื่อยๆ
ตอนนี้คนดูกด skip แล้วค่ะ หากเปรียบไปว่าความโสดคือความแห้ง คิดว่าตัวเองแห้งระดับไหนคะ
มีกี่ขวดเอามาให้หมดมาเนี่ยแห้งใช่ไหมหรือเอาให้เอาก็ไม่น่าจะคิดว่าจะเอามาหมดจริงๆเดี๋ยวหนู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 เอากลับไปบ้างก็ดีเนาะ ให้จิบได้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือจิบ
จิบ
อีกเหรอคะ
แห้งขนาดไหน เนี่ยค่ะ เฉลยนะคะเดี๋ยวจะได้พักกองกันบ่อยๆเพราะดิฉันจะแวะไปเข้าห้องน้ำ ถ้าจากความรักครั้งสุดท้ายอ่ะ มันจะประมาณ14 ปี เคยก็มึงกูอยากมีผัวอย่างเงี้ย ก็จะพูดไปตามตรงอย่างนี้เลยว่าแบบอยากมีอ่ะคืออยากมีจริงๆเว้ยลำพึงลำพันไปก็เท่านั้นเพราะสุดท้ายการลำพึงลำพันมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราสามารถมีผัวได้อย่างเร็วขึ้นหรือช้าลง ไม่เชิงแอปเพราะว่าเราไปเจอตามเว็บหาคู่ไลน์หาเพื่อนไลน์ .com อะไรอย่างเงี้ย วิบากกรรมชีวิตอะขอพูดแบบมองกล้องหน่อยนะเนี่ยคุณดูสิวิบากกรรมชีวิตดิฉันอะ
เลยนะเนี่ยคุณดูสิวิบากกรรมชีวิตดิฉันอะ
เนี่ยทำไมเราต้องไปหาคนหาคู่ในเว็บหาเพื่อนไลน์ .com อะดูสิ
กินน้ำไหมกินน้ำเพิ่มความชุ่มฉ่ำ
<laughs> จริงๆรอบเมื่อกี้จุกไปแล้วนะ เล่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันเราเจอแต่คู่นอนเราไม่เคยเจอคนที่รู้สึกใช่จริงๆเพราะจริงๆอะสุดท้ายใน statement ของเราอย่างหนึ่งอะเราจะชอบ take ว่าแอปพลิเคชันทุกอย่างอะเราใช้เพื่อหาคู่นอนสุดท้ายเราจีบกันไปมาเนี่ยเราเคยคุยกับคนในแอปอะหลายคนมากเลยนะคุยกันไปมาสุดท้ายจบที่เรื่องบนเตียงเสร็จปุ๊บแยกย้ายเพราะว่าอย่างเราอะเราเล่นแอปเพราะเราหาคู่นอนจุดประสงค์ของแอปหาที่พักของพวกเรามันชัดเจนอยู่แล้วว่าเอาไว้ทำอะไรอะดังนั้นเราก็เลยเชื่อในจุดประสงค์ของการออกแบบแอปมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนตัวเราอะตั้งธงในใจไว้ตั้งนานแล้วว่าสุดท้ายชีวิตเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวซึ่งมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับเรา attitude ความรักตรงนี้มันไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเราแค่จะคิดว่าถ้าได้คือโชคดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใช้เงินแก้ปัญหาสิ
คือกิน
ถูกใช้เงินแก้ปัญหาง่ายๆ <laughs> มันอย่างนี้เรามีสองแหล่ง คือร้าน เราพูดมากกว่านี้ไม่ได้นะเพราะว่าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะไม่มีแหล่งที่ใช้บริการ
อ่า อ่า
เราก็ไปอ่ะเราก็ไปรับบริการจากเขาโดยการชำระเงินจำนวนหนึ่งแต่อันนั้นไม่ได้มี feel ไม่ได้มี mood อะไรมากไปกว่านั้นเลยนะก็คือไปรับบริการภายในเวลา1ชั่วโมงกว่าๆด้วยเงินจำนวนหนึ่งเสร็จปุ๊บออกมาก็คือแล้วก็มาคิดดูดีกูใช้เงินกับเรื่องพวกนี้ไปทำไมวะเนี่ยเขาถึงบอกไงสุขประเดี๋ยวเสียวประดาวอ่ะ ความรักมันคือองค์ประกอบหนึ่งในการมีชีวิตของมนุษย์เรายังจะมีองค์ประกอบเรื่องความสนุกสนานในการทำงานการเที่ยวการอยู่กับครอบครัวการอยู่กับเพื่อนฝูงดังนั้นถ้าเราจะมองว่าชีวิตมันแห้งในมุมความรักโอเคมันแห้งมันแห้งแน่ๆแต่ถ้าถามส่วนตัวเราเราแห้งเรื่องความรักแต่เรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวเรื่องเงินทอง เราไม่แห้ง คือณตอนนี้ณนาทีนี้ในชีวิตของเราอะความสัมพันธ์ความรักอะมันเป็นเรื่องรองๆเลยอะเรามีเป้าหมายอย่างอื่นในชีวิตให้ชนสิ่งหนึ่งที่จะบอกทุกคนนะก็คือเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นแหละเพราะถึงจุดหนึ่งอะถ้าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะการเห็นคุณค่าในตัวเองมันสามารถทำให้เรา move on ไปต่อในหลายๆมิติในชีวิตของเราได้หลักความน่าจะเป็นง่ายๆอะโอกาสมันต้องมีหนึ่งต่อมันต้องมีหนึ่งในเท่าไหร่อยู่แล้วอะเพลงคุณและคุณเท่านั้นของแกงส้มก็บอกว่าคุณไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คือถ้าคุณไม่ให้โอกาสตัวเองไปเจอคนยังไงมันก็ไม่มีโอกาสมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเห็นคุณค่าในตัวเองและรู้ว่าชีวิตคนเรามีโอกาสเสมอไม่ว่าจะเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไรถ้าเชื่อว่ามีโอกาสยังไงมันก็มีโอกาส ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แห้งเว่อร์